สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยวันนี้นั้นสถานการณ์หลายต่อหลายเรื่องก็ยังประเดประดังเข้ามาไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมทั้งเรื่องของป่าเทพตอนนี้ก็ได้ออกมาโต้ว่าไม่ได้หิวแสงหลังจากที่เมื่อวานนั้นรถทัวร์ลงยับนะครับท่านผู้ชมไปแบบไม่มีไกด์กันเลยทีเดียวนั้นแล้วก็นุ้ยเชิญยิ้มก็ได้ออกมาโพสต์ Facebook นะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าหมายถึงใครบอกว่าแก่แล้วก็อย่าแก่แบบกะโหลกกะลาให้มีคุณค่าอะไรมากกว่านี้นั้นก็เป็นสิ่งที่ออกมาเรื่อยๆครับท่านโดยตอนนี้นั้นสถานการณ์ของประชาชนทั้งหลายนั้นโดยตอนนี้ก็ได้หันกลับมาเชียร์ป๋าเทพอย่างเป็นทางการแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยส่งผลให้ตอนนี้แฮชแท็กของป๋าเทพหรือว่าเทพโพงามใน ทวิตเตอร์นั้นพุ่งเป็นอันดับสองในเทรนด์ทวิตเตอร์นะครับท่านผู้ชมมีการรีทวิตไปแล้วกว่าเกือบ สองแสน ครั้งนั้นโดยบางช่วงบางตอนก็ได้มีคนมาคอมเมนต์ครับท่านโดยถ้าเกิดบอกว่าถ้าทำได้จริงแกนี่โคตรเทพเลยนะครับโดยใจความบอกว่าเลิกฝากความหวังกับม็อบตอนนี้ฝากความหวังกับเทพโพงามครับแกทำอะไรก็เจ๊งลองปล่อยแกเชียร์รัฐบาลดูเผื่อที่จะเจ๊งนะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมก็เห็นด้วยเอ๊ะไม่ใช่เห็นด้วยหรือเปล่านั่นก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านเพราะว่ามาจากในทวิตเตอร์นะครับท่านผู้ชมผมก็ต้องเบี่ยงจากที่จะเชิญทัวร์ไปลงนั้นตอนนี้ก็เปลี่ยนมาสนับสนุนป่าเทพสักเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านเผื่อว่าอาจจะมีอานิสงส์อย่างที่บอกขึ้นจริงก็เป็นที่จับตามองครับท่านส่วนตอนนี้นายกาบเรียนหรือว่าสนธิยาสวัสดีแต่ว่าผมสวัสดีท่านไปแล้วนะไอ้นี่มันนามสกุลสวัสดีนั้นก็งานเข้าอีกแล้วโดยปุ้ยพิมลวันหรือว่าแต่ก่อนนั้นเคยจัดรายการอ่านข่าวเรื่องเล่าเช้านี้กับสรยุทธ์แล้วก็สามสิบยังแจ๋วอะไรต่างๆนานานั้นนะครับท่านผู้ชมก็ได้เดินทางแจ้งความจอมกราบเรียนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยควงทนายนิด้าแจ้งความเอาผิดสนธิยาปมหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาลั่นรับคำขอโทษเป็นเครื่องช่วยหายใจไฮโฟอะไรสักอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมเสียงผมก็อ่านไม่ค่อยได้ชัดภาษาอังกฤษนั้นบอกรับคำขอโทษเป็นเครื่องช่วยหายใจไฮโฟเท่านั้นส่วนอาจารย์ดังก็ได้ออกมาลบโพสต์แล้วก็ขออภัยสรยุทธ์สุทัศนจินดาครับท่านปมที่ว่ามี ครอบครัวครอบครัวหนึ่งสามคนนั้นที่โดนลดอะไรสักอย่างหนึ่งนั้นซึ่งผมจะบอกตรงๆก็ไม่ได้อีกเดี๋ยวมันจะมาหาว่าเป็น fake news นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเอาเป็นว่าไปปล่อยอยู่ข้างๆวัดแล้วก็ห่างจากบ้านหนึ่งกิโลนั้นแล้วก็ได้มีการเข้าไปถามต่างๆนานาหมายถึงสรยุทธ์นี้นะครับท่านผู้ชมโดยบอกมีการจู่โจมสรยุทธ์ว่าเสนอข่าวบิดอย่างงุ้นบิดอย่างนี้แต่ตอนนี้ก็ขออภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วบอกว่าหากทำไม่สบายหากทำให้ไม่สบายใจแล้วก็ไม่มีเจตนาจะจับผิดนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรส่วนตอนนี้ณัฐวุฒิใสยเกื้อลั่นกองรบประกาศไล่ประยุทธ์อย่างเป็นทางการเอเชียนเกมแล้วครับท่านโดยจวกกลวงกะล่อนไอ้ควายเฮ้ยไม่ใช่โอ้ยตายแล้วตาฝาดดีกว่าเฮ้ยจวกกวงกะล่อนเออไอ้ควายยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมกวงกะล่อนไม่เคยยอมรับความผิดพลาดหมดสภาพรับมือโควิดคนตายเกลื่อนถนนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยโดยท่านประธานขอถอนคำพูดอย่างเร่งด่วนกันเลยทีเดียวเมื่อกี้ตามมันฝาดไป โดยบอกว่าหมดสภาพรับมือโควิดคนตายเกลื่อนถนนนะครับท่านผู้ชมก็ส่งผลให้ข่าวต่อไปนั้นก็ได้มีทีมงานรัฐบาลครับท่านสงสัยคนตายข้างถนนช่วงโควิดนั้นเป็นการจัดฉากปูดอาจถูกจ้างมาก็มาจากที่พานันนะครับท่านผู้ชมบุคคลแห่งอดีตโดยบุคคลแห่งอดีตนี้ก็คือโดยเป็นอดีตผู้สมัครสสเขตนู้นเขตนี้เป็นอดีตโฆษกอะไรต่างๆนานานี้ก็ไม่ทราบว่าได้ตำแหน่งใหม่หรือยังครับท่านแต่ที่แน่ๆบอกว่าเป็นการจัดฉากแล้วก็ปูดอาจจะถูกจ้างมาส่วนชัยวุฒิครับท่านผู้ที่มาแทนบีพุทธิพงศ์ซึ่งตอนแรกนั้นผมประสบปัญหาประดักประเดิดกับพี่บีอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวแต่รู้สึกว่าตอนนี้ทำไมผมคิดถึงบีพุทธิพงศ์อย่างไม่หยุดยั้งก็ไม่แน่ใจนะครับท่านโดยหลังจากชัยวุฒิมารับตำแหน่งรัฐมนตรีดีอีตอนคนใหม่ตอนนี้ก็ไฟเขียวให้ ดี เอส ตั้งทีมเฉพาะกิจเพิ่มประสิทธิภาพในการปราบ fake news นะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปแทนที่ว่ามันจะเอาเวลาไป ทำแอปเรื่องวัคซีนวัคซีนหรือว่าอะไรให้มันสร้างสรรค์กว่านี้เชิงธุรกิจอะไรเกี่ยวกับพวกออนไลน์นั้นก็ยังคงไม่พบเจอครับท่านก็ไม่ทราบว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปดีแต่ที่แน่ๆได้มีหมอบางคนออกมาเตือนคนไทยให้ตุนเสบียง สองถึงสี่ สัปดาห์แล้วก็หมอชี้ไทยป่วยรุนแรงสูงสุดในอาเซียนโดยวิกฤตรอบนี้หนักหน่วงกทมครึ่งล้านไม่แสดงอาการนะครับท่านผู้ชมโดยอันนี้ก็มีที่มานะเว้ยเฮ้ยฟังอยู่อย่ายิ้มสำหรับพวกสอดแนมดับฟังนั้นส่วนนุ้ยเชิญยิ้มเมื่อวานก็ได้ถล่มเทพโพงามครับท่านอาจเจ็บแก่กะโหลกกะลาแล้วก็โซเชียลกระหน่ำเทพอวยประยุทธ์หลุดโลกโดยไร้ยาวมึงกูเปรียบคนรุ่นใหม่เป็นสารพัดสัตว์แผลบแผลบชมประยุทธ์สุดยอดผู้นำตั้งแต่ประเทศไทยเคยมีมานะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าป่าเทพนั้นไปมุดรูอยู่กับไอ้เทือกหรือเปล่านะก็ไม่ได้มีแบบนี้นะประชาชนชอบพูดมาแบบนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไป แต่ที่แน่ๆทุกวันนี้ครับท่านโดยตอนนี้สถานการณ์เต็มไปด้วยความอึมครึมแล้วนะครับท่านผู้ชมต้องแจ้งไว้ตรงนี้เลยโดยตำรวจเตือนสร้าง fake news จัดฉากคนตายบนถนนมีความผิดอันนี้ผมก็อยากจะโชว์ภาพอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวแต่ว่ากลัวว่ามันจะผิดกฎชุมชนนะครับท่านผู้ชมก็ได้มีประชาชนทั้งหลายออกมาคอมเมนต์โดยทุกวันนี้สลิ่มชอบด่าสื่อว่านำข่าวเสนอข่าวแบบหดหู่ทำลายรัฐบาลบัดซบสิ้นดีดักดานที่สุดสลิ่มเหมือนคนที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่คนควรจะเป็นสลิ่มเกินเยียวยาเหมือนมีความสุขในทุ่งลาเวนเดอร์ในกาลาแลนด์โลกคู่ขนานก็มีการแฮชแท็กเทพโพงามนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าหมายถึงใครก็ต้องติดตามอีกทีครับท่านโดยมาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันก่อนแต่ว่าตอนนี้นั้นผมต้องเบี่ยงแล้วนะครับโดยไปการเชียร์ป๋าเทพแทนโดยเชียร์ที่ว่านี้เพราะว่าป๋าเทพเชียร์รัฐบาลนี้ประชาชนทั้งหลายก็บอกว่าเออน่าสนับสนุนเผื่อที่จะเจ๊งต่อไปนั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ว่าเทพโพงามโต้หิวแสงแค่พูดเพื่อคนทั้งประเทศชี้รัฐบาลชุดนี้ทำงานโอเคสุดนะครับท่านผู้ชมก็ไม่พูดไม่รู้ว่าจะแถลงอย่างไรต่อไปดีครับท่านโดยวันนี้ว่าจะไม่ทำข่าวนี้แล้วนั้นสรุปคือเมื่อคืนหลังจากที่ไปออกรายการอะไรว่าถามสุดซอยหรืออะไรสักอย่างนี้ผมจำรายการไม่ได้แล้วนั้นเออก็โดนหมอปลาซัดไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรโดยมีการชมพลเอกประยุทธ์ที่ผมชื่นชอบไว้และเล็กน้อยถึงปานกลางอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนั้นก็สรุปว่าโดนทัวร์ลงครับท่านโดยบ้างก็ว่าแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่โซเชียลลุมสาปาเทพขุดความเจ๊งแฉความคิดล้าหลังอันนี้ก็มาจากคมชัดลึกครับท่านแรงต่อเนื่องชาวเน็ตลุมกระหน่ำป่าเทพ ตลกชื่อดังหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจเป็นอันเตอร์ยุคตกค้างมาแต่ยุคหกสิบ เจ็ดสิบหรือเปล่าโดยขนมเปี๊ยะขั้นเทพซึ่งเนื้อหาเกือบทั้งหมดวิพากษ์วิจารณ์คนรุ่นใหม่ด้วยถ้อยคำรุนแรงขณะที่ยกย่องระบอบไทยว่าดีที่สุดในโลกแล้วก็ชูนายกประยุทธ์ทำดีแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าทำดีที่ว่านี้อาจจะหมายถึงดีแบบไหนนั้นก็ต้อง let it be ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมแต่ต้องขอแสดงความยินดีกับพลเอกประยุทธ์ที่ผมชื่นชอบด้วยนะว่ามีกองเชียร์อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวก็คือป๋าเทพนี้ก็ไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรต่อไปดีครับท่านโดยตอนนี้สถานการณ์เต็มไปด้วยความอึมครึมนะครับท่านผู้ชมมาเริ่มกันก่อนเลยที่แจ้งความเอาผิดสนธิยาโดยตอนนี้มันอาจจะสวัสดีหรือว่าจะอาจจะกราบเรียนได้อีกหรือไม่นั้นไม่แน่ใจเพราะว่างานเข้าแล้วปุ้ยพิมลวันแจ้งความเอาผิดสนธิยาข้อหาหมิ่นประมาทนะครับท่านผู้ชมก็ต้องโชว์ก่อนแล้วก็ได้บอกว่าเอ่อรับเครื่องรับคำขอโทษเป็นเครื่องช่วยหายใจเท่านั้นก็ต้องติดตามต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เดินสายต่างๆนานาสำหรับไอ้สวัสดีนี้ไปแจ้งดาราคนนู้นคนนี้ให้ตำรวจตรวจสอบนั้นแล้วก็โดนพรรคพลังประชารัฐตัดหางหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจบอกว่าปัดไอ้นี่ไม่ได้เกี่ยวกับคนในพรรคก็ไม่ทราบว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปดีนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้ อ๋ออะไรกันวะเนี่ยอ๋อมอดังลบโพสต์ก็ว่าไปแล้วนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้นี้ก็เป็นที่จับตามองหรือจะไม่จับตามองก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านโดยป๋าเทพโดนโอ้เจออีกแล้วเว้ยป๋าเทพโดนดราม่าเดือดเสียงแตกจวกกะโหลกกะลาคนรุ่นใหม่ อะไรไม่ดีปรับปรุงอ๋อก็ let it be ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมชักจะเป็นข่าวขยะเข้าไปขึ้นทุกทีแล้วก็เป็นสิ่งที่ออกมาเรื่อยๆครับท่านตอนนี้ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรแต่ที่แน่ๆตอนนี้หลังจากที่มีการจัดคาร์ม็อบของสมบัติบุญงามอนงค์นั้นอันนี้ก็แจ้งเข้ามาจาก voice tv ครับท่านโดยผ่านมาทาง Voice ออนไลน์โดยผู้จัดคาร์ม็อบมาสาขาฝั่งธนนั้นถูกชายเจ็ดคนบุกบ้านแล้วก็ขู่ให้ยกเลิกกิจกรรมลั่นไม่ยกเลิกก็จะไม่กลับนะครับก็ไปที่ทุเรศสิ้นดีหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจบุกข่มขู่บอกให้ยกเลิกกิจกรรมทันทีลั่นไม่อย่างนั้นจะไม่กลับและจะไม่ยอมให้ออกไปไหนทั้งสิ้นก็ต้องโชว์ก่อนครับท่านว่าเป็นเรื่องจริงโดยตอนนี้สถานการณ์เต็มไปด้วยความอึมครึมนะครับท่านผู้ชมมันชักจะคาราคาซังเข้าไปขึ้นทุกทีแล้วหรือไม่อย่างไรนั้นโดยรัฐจะปิดปากประชาชนหรือเปล่านั้นก็น่าจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงนั้นโวยทำไมวันนี้แถลงข่าวลำบากวะเพราะว่าผมต้อง save ตัวเองไว้เล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมไม่งั้นอาจจะโดนมันง่าไปแดกหัวกระบาลได้ก็ต้องจับตามองอีกทีครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้ก่อนที่จะไปเข้าข่าวว่ามีการจัดฉากให้คนตายริมถนนนี้ซึ่งออกมาจากไอ้ อดีตนะครับท่านผู้ชมผู้พ่ายแพ้ไม่หยุดยั้งสำหรับที่พนันหรือเปล่านั้นก็ต้องติดตามอีกทีแต่ตอนนี้ณัฐวุฒิใสยเกื้อครับท่านหลังจากที่ได้ ทำการ ออกมาจากเรือนจำชั่วครู่ชั่วยามนะครับท่านผู้ชมแล้วก็นิ่งเงียบไปสักพักหนึ่งนั้นกำลังสังเกตการแต่ตอนนี้ก็ประกาศลั่นกองรบแล้วโดยณัฐวุฒิใสยเกื้อลั่นกองรบประกาศไล่ประยุทธ์อย่างเป็นทางการครับท่านก็เป็นที่น่าจับตามองอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโดยประกาศไล่ประยุทธ์อย่างเป็นทางการจวกว่ากลวงกันล่อนแล้วก็ไม่เคยยอมรับแม้ความผิดพลาดแล้วก็หมดสภาพรับมือโควิดคนตายเกลื่อนถนนก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากณัฐวุฒิใสยเกื้อนะครับท่านผู้ชม โดยระบุต่อว่ากวง ลวงกระล่อนหยาบคายและวุฒิภาวะไม่เคยยอมรับความผิดพลาดโยนทุกอย่างลงบ่าประชาชนหมดสภาพรับมือโควิด สิบเก้า วัคซีนน้อยคนจุดๆดับนั้นเกลื่อนถนนกิจการพินาศสูญสิ้นความเชื่อมั่นไม่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างจะยิ่งเลวร้ายคนไทยสิ้นหวังและณัฐวุฒิใสยเกื้อยังกล่าวต่ออีกเล็กน้อยถึงปานกลางขอประกาศขับไล่ประยุทธ์จันทร์โอชาพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปแล้วก็ติดแฮชแท็กไล่ประยุทธ์แล้วก็ทุกแพลตฟอร์มสู้ด้วยกันนะครับก็อันนี้ออกมาจากณัฐวุฒิใสยเกื้อก็ต้องโชว์ก่อนครับท่านว่าเป็นเรื่องจริงโดยถ้าเกิดมึงมีปัญหาอะไรนั้นไอ้พวกไอไอโอสามร้อยดักฟังนั้นมึงก็ไปเอาเรื่องที่ข่าวสดนะเว้ยเฮ้ยเพราะช่องนี้นั้นชื่นชมพลเอกประยุทธ์เวลาเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านส่วนหลังจากนั้นนั้นจะชมหรือว่าจะจุดๆนั้นผมก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ใจข่าวนี้ผมไม่นึกไม่ฝันว่าจะเกิดมาในชีวิตนี้แล้วก็จะได้เจอข่าวแบบนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้เข้าข่ายที่ว่าเดินหน้าแล้วฆ่ามันหรือเปล่านั้นก็ต้องติดตามอีกทีแต่ที่แน่ๆมีความคิดแบบนี้ได้อย่างไรนี้ก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านโดยทีมงานรัฐบาลสงสัยคนตายข้างถนนช่วงโควิดเป็นการจัดฉากแล้วก็ปูดว่าอาจจะถูกจ้างมานะครับท่านผู้ชมก็ต้องโชว์ก่อนแต่ว่าโชว์อักษรคำพูดมากจะไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะผิดกฎชุมชนเขานะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่ทุเรศเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านโดยที่พานันนักพ่ายแพ้มืออาชีพเป็นอดีตทุกอย่างอดีตผู้สมัครอดีตโฆษกอะไรตอนนี้นั้นตอนนี้ก็ได้ตำแหน่งเพิ่มเติมแล้วโดยตำแหน่งข้าราชการทางการเมืองประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีก็อาจจะเป็นตำแหน่งรองกระโถนหรือเปล่านั้นประชาชนเขาบอกมาแบบนี้ผมก็ไม่เห็นด้วยนะหรือว่าจะเห็นด้วยนั้นก็ไม่แน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ใจตอนนี้มันเกิดอาการสงสัยไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรโดยที่พานันสงสัยบางกรณีนอนล้มสถานที่ต่างๆเป็นการรับจ้างแล้วก็เตือนประชาชนคิดตรวจสอบก่อนแชร์แล้วก็วอนกลุ่มเด็กเลี้ยงแกะหยุดสร้างภาพเห็นแก่ชีวิตคนนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่ามันเป็นมุดรูอยู่อยู่ที่ไหนหรือไม่อย่างไรนั้นก็ไม่ได้มีในข่าวอันนี้ผมพูดให้ฟังว่าอย่าไปพูดแบบนั้นนะมันไม่มีแต่ก็เป็นสิ่งสะท้อนครับท่านว่าโอ้ยทำไมมันออกมาพูดแบบนี้ได้นั้นผมก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ ที่พานันผู้พ่ายแพ้ตัวนี้ก็บอกว่าจึงต้องเอาผิดกับผู้เกี่ยวข้องทั้งกระบวนการคือผู้รับจ้างผู้ว่าจ้างและผู้นำข้อมูลเข้าในสื่อโซเชียลโดยอาจจะเข้าข่ายฝ่าฝืนอะไรก็ว่าไปนะครับท่านผู้ชม fake news fake แนวโดยที่พานันฝากขอเตือนประชาชนที่พบเห็นภาพในลักษณะดังกล่าวขอให้หยุดคิดและตรวจสอบที่มาที่ไปจากแหล่งข้อมูลที่นำภาพและคลิปมาก่อนที่จะเผยแพร่หรือว่ารีบส่งต่อซึ่งอาจจะตกเป็นเครื่องมือในการสร้างความปลุกปั่นวุ่นวายบั่นทอนกำลังใจผู้ปฏิบัติหน้าที่นั้นก็ต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมก็เอาเป็นว่าอ่านแค่นี้พอเพราะว่าประโยคบอกเล่ามันจะไปลอยเข้าหูหมาหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมแต่สถานการณ์หลังจากนี้นั้นทั้งอินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์คนดัง เซเลบต่างๆนานาดารานักร้องนักแสดงนั้นท่านฟังข่าวนี้นะท่านอาจจะหัวร้อนอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวครับท่านโดยชัยวุฒิมาอีกแล้วหลังจากที่บีพุทธิพงษ์นั้นเป็นรัฐมนตรีดีนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนหลังโดนตัดสินจำคุกไปในคดีกบฏปปสอะไรนี้ก็ได้ชัยวุฒิมาแทนครับท่านโดยสมองระดับฝังชิปหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ชิปยังอยู่หรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจแต่ที่แน่ใจชัยวุฒิประกาศเดินหน้าไฟเขียว ดี เอส ตั้งทีมเฉพาะกิจเพิ่มประสิทธิภาพปราบ fake news นะครับแทนที่ว่าจะเอาเวลาไปจัดหาวัคซีนอย่างงู้นอย่างนี้นั้นตอนนี้ก็เข้าข่ายตอนนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านโดยงานการมันจะมีแค่จับ fake news หรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจตั้งทีมเฉพาะกิจเพิ่มประสิทธิภาพปราบ fake news แล้วก็ให้สามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วเผยสถิติระงับข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่ไม่เหมาะสมก็เป็นสิ่งที่ออกมาเรื่อยๆครับท่านโดยตอนนี้สถานการณ์ที่จะปิดปากประชาชนทั้งหลายนั้นก็ย่างกายเข้ามาขึ้นทุกทีแล้วแล้วก็เมื่อวานนั้นเพจของประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรผมอยากจะเข้าไปคอมเมนต์ในการสรรเสริญพลเอกประยุทธ์ของผมแต่มันก็ปิดคอมเมนต์แล้วก็ได้มีบอกในข้อที่ สองจุดหนึ่ง อะไรสักอย่างนี้บอกว่าถ้าเกิดสมมติเอ่อเรื่องข่าวลวงข่าวปลอมอะไรนี้นั้นให้ตรวจสอบอย่างเร่งด่วนกันเลยทีเดียวอย่าจับแต่ชาวบ้านทั้งสำนักข่าวอะไรใหญ่ๆอะไรพวกนี้อินฟลูเอนเซอร์อินฟลูเอนเซอร์นั้นซึ่งตอนแรกผมก็ยิ้มเลยเฮ้ยกูไม่เกี่ยวแต่ที่ไหนได้หลังจากไปโอเค Google นะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยก็ประสบว่าเกี่ยวด้วยโดยคนติดตามเป็นแสนสองแสนนี้เขาก็บอกว่าอยู่ในข่ายเป็นบุคคลที่เอ่อมีอิทธิพลทางความคิดนั้นก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆโดยสามารถแจ้งมาได้ที่บัญชีของศูนย์อะไรสักอย่างนั้นซึ่งปัจจุบันสมาชิกจำนวนสองล้านสี่แสนกว่าบัญชีขอเชิญทุกท่านร่วมกันต้านข่าวปลอมกับศูนย์ต่อต้าน fake news ที่ไลน์ Anti Fake News Center เพื่อความสงบเรียบร้อยของสังคมนายชัยวุฒิเอ้ยเออชัยวุฒิกล่าวโอ้ยเกือบจะเป็นชัยต่อเต่าแล้วก็เป็นสิ่งที่ออกมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรส่วนตอนนี้อนุทินชาญวีรกุลรู้สึกว่าจะยิ้มออกหรือยิ้มไม่ออกไม่แน่ใจครับท่านหลังจากที่การวางแผนวัคซีนล้มเหลวนั้นหรือไม่อย่างไรนั้นเออต้องต้องเติมต้องเติมหรือไม่อย่างไรเข้าไปด้วยไม่งั้นอาจจะคาราคาซังได้นะครับท่านผู้ชมโดยเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ถ้าจำไม่ผิดนั้นแถลงในสภาอย่างหน้าไม่อายอย่างเป็นทางการกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองโดยบอกว่าในเดือนมิถุนาเดือนอะไรเนี่ยเราจะมีวัคซีนปักเต็มแขนกันไปหมดแล้วนั้นซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ปักไปสักเข็มเลยก็เรียนไปยังเออไอผู้ที่จัดการเรื่องวัคซีนจัดให้หน่อยนะเว้ยเฮ้ยลงไทยร่วมใจก็โดนเลื่อนครับท่านไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรแต่อันนี้ผมพูดให้ฟังว่าอย่าไปพูดแบบนี้นะมันไม่ดีมันจะเข้าข่ายได้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นการยกตัวอย่างนะเว้ยเฮ้ยฟังอยู่อย่ายิ้มแต่ที่แน่ๆตอนนี้ข่าวสดส่งเข้ามาอนุทินโดนแล้วอัจฉริยะลื่นยื่นหลักฐานเอาผิดปมเลื่อนฉีดวัคซีนแล้วก็ฟันพรบคอมนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวโดย อนุทินโดนแล้วอัจฉริยะยื่นหลักฐานเอาผิดปมเลื่อนฉีดวัคซีนฟันพรบคอมให้สัมภาษณ์ข้อความอันเป็นเท็จชี้แจงปมวัคซีนบุรีรัมย์ก็ไม่ทราบว่าต้องทำอย่างไรต่อไปนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวท่ามกลางกระแสข่าววันนี้นั้นก็ยังคงอึมครึมนะครับท่านโดยอาจารย์ดังก็ลบโพสต์แล้วก็ขออภัยสรยุทธสุทัศนจินดาหากทำไม่สบายใจแล้วก็ไม่มีเจตนาจับผิดครับท่านโดยระบุไม่ได้มีเจตนาเผยจะระวังให้มากขึ้นนั้นก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เกี่ยวกับเหตุการณ์ผู้ป่วยโควิดสามคนต่อมาที่ได้มีการเอาไปหย่อนไว้ข้างทางนั้นแล้วก็ต่อมาสรยุทธ์ครับท่านได้มีการชี้แจงตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นอ๋อก็ต้องหาก่อนนะครับท่านผู้ชมโอ้ยอยากไปเรียงความเลยก็เป็นว่ามันขอโทษแล้วแล้วกันนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ตอนแรกนั้นเหมือนกับจ้องจับผิดสรยุทธ์หรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ใจตอนนี้เขาบอกว่าผมก็เป็นอาจารย์ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นเองแล้วก็ไม่ได้มีอำนาจอะไรไปข่มขู่สั่งลงโทษหรือเอาผิดใครเลยต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมก็ลงท้ายชื่อผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวรัตน์ระบุอ๋อก็เล่นดีไปก่อนนะครับท่านโดยข่าวนี้นั้นผมไม่ค่อยที่จะสันทัดในการอ่านเท่าไหร่แต่ที่แน่ๆตอนนี้เต้มงคลกิจก็ return comeback on stage อีกแล้วครับท่านโดยเต้มงคลกิจลั่นไม่ปล่อยให้ประชาชนตายใบไม้ร่วงเดินสายขอพรรคร่วมร่วมการหนุนคว่ำประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้พลเอกประยุทธ์ของผมนั้นเข้าสู่เอ่อโดยเข้าสู่ขาลงอย่างเป็นทางการแล้วนะครับท่านผู้ชมจตุรงคสันนิบาตวันประหลาดมหัศจรรย์อาจจะเกิดขึ้นในวัยๆนี้หรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่มงคลกิจเตรียมลุยเดินหน้าเดินสายพบปะหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลขอเสียงหนุนให้โหวตคว่ำประยุทธ์ลั่นจะไม่ปล่อยให้ประชาชนตายเป็นใบไม้ร่วงอีกต่อไปก็ต้องติดตามอีกทีนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรโดยพลเอกประยุทธ์นั้นประชาชนทั้งหลายแหละเขาก็บอกว่าล้มเหลวในทุกทางเลยผมก็อยากจะเดินไปบอกว่าอย่าพูดแบบนั้นนะให้ใจเย็นๆกันไว้นะแต่หลังจากที่เออนับสาขานะครับท่านผู้ชมโดยสาขาที่ว่านี้ไม่ใช่การขายของหรือเปิดแฟรนไชส์แต่ว่าสาขาที่ว่านี้ก็คือนับตีนครับท่านโดยเยอะอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวในบรรดาประชาชนที่ไม่ใช่สลิ่มลอดช่องนั้นผมก็เลยไม่พูดดีกว่าก็เก็บไว้ในใจของผมแต่เพียงผู้เดียวครับท่านก็เอามาแถลงเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมส่วนวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้จะมีการจัดคาร์ม็อบครับท่านโดยบก.ลายจุดหรือว่าสมบัติบุญงามอนงค์นั้นก็ได้ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วว่าจะมีการจัดแต่อันนี้แค่พูดให้ฟังเฉยๆนะไม่ได้ยุยงปลุกปั่นโดยคนที่จะมาร่วมอันนี้ก็สุดเซอร์ไพรส์ครับท่านโดยไฮโซลูกนัทอดีตผู้สมัครสสประชาธิปัตย์เรียกร้องพรรคร่วมถอนตัวรัฐบาลแล้วก็ปิดสวิตช์สองร้อยห้าสิบสวอันนี้ก็มาจากเมื่อเดือนสองเดือนที่แล้วแต่ที่แน่ๆตอนนี้ออกมาอย่างไม่หยุดยั้งแล้วครับท่านโดยหลังจากที่เคยขี่ไปเบียดฟุตบาทจะไปชนคนเสื้อแดงอะไรนั้นตอนนี้ไฮโซลูกลูกนัทก็ ร่วมคาร์ม็อบด้วยโดยไฮโซลูกนัทอดีตผู้สมัครสสประชาธิปัตย์เอาด้วยร่วมคาร์ม็อบสมบัติทัวร์ไล่ประยุทธ์หนึ่งสิงหาคมนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้มีประชาชนทั้งหลายนั้นแห่ไปให้กำลังใจอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็นับว่าเป็นสิ่งที่เปลี่ยนไปแล้วครับท่านโดยตอนแรกนั้นก็น่าจะอยู่ฝ่ายประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้รู้สึกว่าอดรนทนไม่ได้แล้วต้องออกมาขับไล่นั้นผมก็อยากจะให้กำลังใจพลเอกประยุทธ์ของผมเหมือนกันนะแต่ติดที่ว่ามันปิดคอมเมนต์ครับท่านก็เลยเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจไม่ได้ก็โทษทีไว้เฮ้ยประยุทธ์ส่วนเดลินิวก็ส่งเข้ามาโดยแห่ให้กำลังใจไฮโซลูกนัทโดยไฮโซลูกนัทนี้ไม่ใช่ nut view นะครับท่านไอของผมนี่เศรษฐกิจดีไม่มีจะแดกตอนนี้จะแทบฝาบ้านอยู่แล้วแต่อันนี้เขาเป็นไฮโซลูกนัทเออโดยประกาศร่วมคาร์ม็อบสมบัติทัวร์ไล่ประยุทธ์ชาวเน็ตแห่ให้กำลังใจลูกนัทโดยลูกชายมหาเศรษฐีหมื่นล้าน โอ้ไม่ใช่กูนี่หว่าโดยเปลี่ยนข้างหันมาเคียงข้างสู้เพื่อประชาชนและประชาธิปไตยหลังประกาศร่วมคาร์ม็อบสมบัติทัวร์นะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ออกมาเรื่อยๆโดยตอนนี้สถานการณ์ของรัฐบาลนั้นรู้สึกว่าหันไปทางไหนนั้นก็มีแต่ประชาชนตะโกน one two three four five แล้วก็ออกมาขับไล่อย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแต่ว่ามีอยู่หนึ่งคนครับท่านโดยที่ชื่นชอบอย่างไม่หยุดยั้งนั้นก็คือเทพโพงามก็ต้องปรบมือให้กับพลเอกประยุทธ์ของผมอีกทีโดยได้ไอเดียระดับสมองฝังชิปนะครับท่านผู้ชมไปเป็นแนวร่วมขึ้นอีกคนนึงแล้วนั้นก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปแต่ที่แน่ๆใจความท่อนสุดท้ายเลิกฝากความหวังกับม็อบตอนนี้ฝากความหวังกับเทพโพงามครับแกทำอะไรก็เจ๊งลองปล่อยแกเชียร์รัฐบาลเผื่อจะเจ๊งนั้นก็เป็นสิ่งที่ออกมาเรียบเรียงแถลงเรียนไขเบื้องต้นนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นั้นซึ่งก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมครับท่านหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางขนาดนี้ท่านกำลังรับฟังข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงหรือเปล่านั้นก็ไม่น่าจะใช่ครับท่านอันนี้ช่อง nut view จึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีนะครับท่านผู้ชม